ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในหน้าของ Google Play นะคะ วันนี้ทุกคนเราจะให้ทุกคนโหวตเกมทั้งหมด 3 เกมนะที่ให้โหลดนะทุกคน นะคะ แล้วเกมง่ายแป๊บหนึ่งนะ เราได้โหลดเกมนี้มา เรากำลังโหลดเกมนี้มาอยู่ คือเกมนี้เลยนะทุกคนนี่กำลังโหลดอยู่นะคะ เกมที่เราอยากจะให้ทุกคนโหลดให้เนี่ย ก็มีอยู่ 3 เกมนั่นเอง คือเกมนี้นั่นเอง เกมแรกก็คือ Garena Free Fire นะคะ Garena Free Fire นะ เกมที่2 Zepeto นะคะ Zepeto เกมที่ 3 Roblox อ่ะ เกมแถมให้อีกหนึ่งเกม Among Us นะคะ ก็อยากจะให้เราโหลดเกม Free Fire Zepeto Roblox หรือว่า Among Us นะคะ ก็เอามาหน่อยนะ อ่ะ เมมน้อยสุด โอ้โห ไม่น่าไหวอะก็คือเมมที่น่าจะน้อยที่สุดคือ Zepeto อะทุกคน แต่อยากได้ Zepeto นะ หยอกหยอกทุกคนจะเลือกอะไรก็ได้อะ ก็คือพิมพ์ชื่อ ถ้าจะเลือกเกมไหนอะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าเลข 1คือเกม Free Fire เลขที่2 Zepeto คือเลขที่2นะ เลขที่2คือเลขของ Zepeto เลข3คือ Roblox 4คือ Among Us นะ ก็ช่วยโหวตกันนะคะ ก็ รอการโหลดนะ ทุกคนเห็นว่าช่วงนี้มีทุกคนบอกว่า อันเนี้ยที่ว่าเกม เนี้ย เกมนี้เลย ง่ายๆเนี่ย yes or no อ่ะเกมเนี้ยที่มันเล่นง่ายมากคือแบบเราแค่ใส่ของอะไรใช่ไหมแล้วก็เลือกกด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 นะ ไม่ใช่ว่าต้องกดหรือเปล่า คือมันต้องให้กดอะไรประมาณนี้ป่ะแบบ กดเล่นอะไรแบบนี้ป่ะเป็นเกมออนไลน์อีกเกมหนึ่งนะที่ว่า พูดไม่ถูกเหมือนกันแหละ ก็คลิปนี้นะคะ ก็แค่นี้พอก็มาให้ทุกคนโหวต เกมให้แล้วก็มาดูว่าเราจะโหลดเกม PKXD มาให้ถ่ายคลิปวันนี้หลังในอนาคตนะคะหรือใน พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้ cast เกม PKXD นะคะในนะแล้วก็ให้ทุกคนโหวตเกมไปแล้วก็ มีทั้งหมด 4 เกม เกมแรก คือ ถ้าทุกคนอยากจะโหวตเกมแต่ละเกมบอกกติกาการโหวตไปวิธีการโหวตไปแล้ว วิธีการโหวตอันเกมแรกก็คือ Garena กด 1 เกม Free Fire กด 1 เกมอะไร Zepeto กด 2 Roblox กด 3 Among Us กด 4 นี่นะคะ คือวิธีการที่เราจะมาโหวตประชันกันนะอย่าลืมมาดูด้วยนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมโหวตเกมกันด้วยนะ ว่าทุกคนเนี่ยจะให้เราเนี่ย เล่นเกมอะไร เอาเกมเมมน้อยๆหน่อยนะ ช่วงนี้เมมไม่ค่อยมีจ้ะ เมมถ่ายคลิปก็แทบจะไม่เหลือเลยจ้ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ